หมกปลารากกล้วยพี่น้อง แซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นปลารากกล้วยนะคะ กล้วยไปซื้อมา เดี๋ยวเรามาหมกปลารากกล้วยกันนะคะ แซ่บๆจ้าทุกคน พริกสดตะไคร้นะคะ พริกแห้งบ่มีเอาพริกสดเด้อพี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันก่อนจ้ะ กับตะไคร้จ้ะ โขลกให้ละเอียดจ้า หอมแดงกับกระเทียมลงไปจ้า โขลกจ้าให้ละเอียดจ้า โขลกเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาหมกกันจ้ะ เอาเครื่องแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วใส่ลงไปจ้ะ ใส่น้ำน้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวจ้า ผงปรุงรสค่ะ เกลือจักหน่อย อย่าใส่เยอะเดี๋ยวโคเลจ้า คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ นี่พี่น้อง สวยๆเลยอะ ใบมะกรูดจ้า ผักชีลาวค่ะ โคเลจ้าทุกคน ลืมลืมโอ้โทษที โคเลให้เข้ากัน เดี๋ยวเอาไปห่อ เดี๋ยวเรามาห่อตองจ้า แล้วก็อบ ทำหมกเดียวเลย ได้เยอะอยู่ดิค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเรามาห่อพี่น้องพี่น้องห่อจักสิงามบ่งาม เสร็จแล้วค่ะทุกคน ห่อแบนๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปอบค่ะ มาอบกันจ้ะ หม้ออบข่อยก็งามๆพี่น้อง อ่า อบสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ หมกปลาเฮาสุกแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่อบไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ สุกไหม มาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร อุ้ยร้อนจังเลย สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะโอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องค่ะ อุ้ยเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้แซ่บๆจ้ะทุกคน เป็นไงคะ หมกปลารากกล้วย แซ่บๆจ้า